สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Thiraporn Tipdara นักศึกษาระดับชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาวิชาการสอนภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอการกำกับตนเองและการจัดการเวลาสำหรับการสอบปลายภาค การตั้งเป้าหมายด้วยเทคนิค SMART Goal แบ่งเป็น S Specific กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน กำหนดว่าเราต้องการบรรลุอะไรและมีขอบเขตอย่างไร เช่น ฉันต้องการได้คะแนนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการสอบปลายภาค M Measurable วัดผลได้ มีตัวชี้วัดที่ชัดเจน เช่น อ่านหนังสือวันละ สาม ชั่วโมง และทำแบบฝึกหัดอย่างน้อย สาม ชุดต่อสัปดาห์ A Achievable เป็นไปได้จริง ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่สามารถทำได้ เช่น เพิ่มคะแนนจากครั้งก่อนที่ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ตั้งเป้าหมายที่สูงเกินจริง R Relevant สอดคล้องกับเป้าหมายหลัก เป้าหมายนี้ต้องมีความสำคัญ เช่น การทำคะแนนให้ดีขึ้นจะช่วยให้เกรดเฉลี่ยที่ดีขึ้น T Time Bound กำหนดเวลาที่ชัดเจน ระบุกรอบเวลาที่แน่นอน เช่น ฉันจะทำตามแผนการอ่านหนังสือภายใน สอง สัปดาห์ก่อนสอบ ต่อมาคือการวางแผนการดำเนินงาน สัปดาห์ที่ หนึ่ง ทบทวนเนื้อหาพื้นฐาน อ่านเชิงลึก พร้อมจดโน้ต สัปดาห์ที่ สอง ทำแบบฝึกหัด ทำข้อสอบเกี่ยวกับเนื้อหา และจับเวลา หนึ่งถึงสอง วันก่อนสอบ ทบทวน สรุป และทำแบบฝึกหัดซ้ำ เทคนิคที่ใช้ในการกำกับตนเองและการจัดการเวลา หนึ่ง เทคนิค โพโมโดโร อ่านหนังสือ ห้าสิบ นาที พัก สิบ นาที ทำแบบฝึกหัด หกสิบ นาที พัก สิบห้า นาที วางแผนให้มีช่วงพักยาว สามสิบ นาที หลังจากอ่านหนังสือครบ สาม ชั่วโมง สอง Eisenhower Matrix ช่วยจัดลำดับความสำคัญ ทำในสิ่งที่สำคัญมากกว่าก่อน และทำในสิ่งที่สำคัญรองลงมาตามความเหมาะสม สาม Time Blocking แบ่งเวลาทำเป็นช่วงๆ เช่น แปดโมงเช้าถึง สิบโมง อ่านเนื้อหาใหม่ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่ง พักผ่อน สิบโมงครึ่งถึงเที่ยง ทำแบบฝึกหัด บ่ายโมงถึงบ่ายสาม ทบทวนและจดโน้ต เครื่องมือที่ใช้ช่วยในการจัดการเวลา Google Calendar จัดตารางเวลา Forest App ลดการใช้มือถือ Do to It หรือ Notion ติดตามงานที่ต้องทำ ขอจบการนำเสนอการกำกับตนเองและการจัดการเวลาสำหรับการสอบปลายภาคเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ